ที่นี่น่ะเหรอ ที่เป็นที่สมัครงานอะ นี่ฉันจะมาสมัครงานนะ ดูที่สมัครงานสิ ทำไมเป็นอย่างนี้ งั้นเราก็ไปดีกว่า เอ้า ทำไมเป็นคอนโดคนล่ะ เอ้าเฮ้ย ไม่ใช่นี่ รีบไปดีกว่า ถึงว่าทำไมมันแปลกๆ ไม่เห็นหรูหราอะไรเลย แล้วที่สมัครงานอยู่ไหนเนี่ย เอ๊ะ หรือว่าตรงนั้น ถ้าตรงนั้นอะค่อยดีหน่อย ดูเป็นทางการดี เหมาะกับคนอย่างฉัน นั่งรอดีกว่า นี่ค่ะ ใบเชิญที่คุณส่งมาให้ฉัน เพื่อให้ฉันเป็นประธานบริษัทแทน เอ่อ ท่านประธานบริษัทคะ คือฉันก็ได้ใบเชิญเหมือนกันนะคะ จริงๆ บัตรเชิญฉันส่งไปให้ทั้งสองคนเลย ทำไมอะคะ นั่นสิทำไม ทำไมน่ะเหรอ เพราะว่าฉันอะอยากหาประธานบริษัทที่ดี เพื่อมากอบกู้บริษัทเรา ทุกคนเข้าใจนะ งั้นฉันไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ ทั้งหมดนี้มันคือแผน เพื่อจะดูว่าใครควรเป็นประธานบริษัท เดี๋ยวต้อง